Sport สี่ประตูออโต้ขับ สอง ราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท คันนี้แปลงหน้าเป็น Raptor ทำคางเป็นสีดำ ใส่ครอบไฟคิ้วล้อ ทรง Raptor ล้อแม็กใส่ไซส์ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ ยาง เอ ที โอตานิ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ จัดทรงยก สอง นิ้ว เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของ YONG ช่วยลดอาการการกินหน้ายางได้อย่างดีเลยค่ะ ติดเพิ่มกันสาดเบ้ารองมือครอบมือจับ ครอบฝาถังน้ำมัน ด้านท้ายตัวรถติดสติกเกอร์คำว่า Raptor ใส่ครอบไฟท้ายครอบฝาท้ายอักษร Ranger ทำเป็นสีดำหล่อๆเลยค่ะ ช่วงล่างด้านล่างก็จัดทรงยกไป สอง นิ้ว ยางอะไหล่อยู่ด้านล่าง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เกียร์ออโต้ หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แอร์แบ็กมาทั้งหมด หก ใบ เบาะหนังมาแล้วจากโรงงานหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว แท่นชาร์จไฟไร้สายมาครบเลย พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า กุญแจรีโมท push start มาครบเลย ใครสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้โทรมาที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ